แนนยืนพิงพนักเก้าอี้ในสตูดิโอชั้นสาม สายตาเธอเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างที่มีเพียงเงามืดและหมอกบางๆปกคลุมข้างตึก เสียงคลิกเมาส์และเสียงแป้นพิมพ์จากเพื่อนกลุ่มเล็กๆ ที่ยังนั่งทำงานอยู่เงียบๆ เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้รู้ว่ายังมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ ไฟในสตูดิโอส่องแสงเหลืองสลัว ไม่ช่วยให้บรรยากาศยามตีหนึ่งครึ่งดีขึ้นเลย นักศึกษาคนอื่นๆ ทยอยกลับไปตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนแล้ว เหลือแต่กลุ่มของแนนที่กำลังแข่งกับเส้นตายโปรเจกต์ส่งอาจารย์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แนนรู้สึกปวดท้องกระทันหัน จนต้องถอนหายใจยาว เธอมองหาเพื่อน แต่ทุกคนก็ดูหมกมุ่นกับงานตัวเอง สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจเดินไปเข้าห้องน้ำคนเดียว ระหว่างเดินไปตามทางเดินยาว ไฟนีออนบางดวงกระพริบวูบวาบ เสียงรองเท้าแตะพื้นดังขึ้นทุกก้าว เสียงนั้นเหมือนสะท้อนกลับมาจากกำแพงและพื้นกระเบื้อง ราวกับตึกทั้งตึกกำลังฟังการเคลื่อนไหวของเธออยู่ ห้องน้ำหญิงอยู่ปลายสุดของทางเดิน ติดกับบันไดหนีไฟ ประตูไม้เก่าสีขาว เปิดแง้มไว้เล็กน้อย เผยให้เห็นแสงไฟนวลในห้องน้ำที่เปิดค้างไว้ แนนลังเลอยู่ชั่วครู่ แต่สุดท้ายก็ผลักประตูเข้าไป ภายในห้องน้ำเงียบกริบ มีเพียงเสียงก๊อกน้ำหยดอยู่เบาๆ กลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำเจือด้วยกลิ่นอับของปูนชื้นและท่อเก่า แนนเดินผ่านอ่างล้างมือไปยังห้องสุดท้ายที่เปิดอยู่ เธอปิดประตูห้องน้ำและพยายามทำธุระให้เร็วที่สุด ระหว่างนั้นเอง เสียงประตูห้องน้ำข้างๆ ค่อยๆเปิดออกและปิดลงอย่างช้าๆ แนนชะงัก หัวใจเธอเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ใครกันมาเข้าห้องน้ำเวลานี้ หรือว่าเป็นเพื่อนในกลุ่ม เธอเงี่ยหูฟัง แล้ว แล้วเธอก็ได้ยิน เสียงเสียดของบางสิ่งบางอย่าง คล้ายเชือกเสียดไปมากับผืนผิวโลหะ เสียงนั้นแห้งฝืดและเป็นจังหวะช้าๆ เหมือนบางอย่างกำลังแกว่งตัวไปมาอยู่เหนือศีรษะเธอ แนนหลับตาแน่น ใจเต้นจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว เสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่อง ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอยู่เหนือศีรษะของเธอจริงๆ เมื่อตั้งสติได้ เธอรีบดึงกลอนประตู เปิดออกทันที เธอก้าวออกมาสู่พื้นที่อ่างล้างมือ แต่ขณะที่กำลังจะล้างมือ เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม เสียงเชือกที่เสียดกับโครงท่อบนฝ้าเพดาน แนนไม่หันกลับ เธอก้าวถอยหลังสองก้าวก่อนจะหันวิ่งออกจากห้องน้ำทันที เสียงบางอย่างเหมือนกำลังตามเธอออกมา เสียงฝีเท้า เสียงลากบางอย่างบนพื้น เธอวิ่งไปจนถึงสตูดิโอ ก่อนจะทรุดตัวลงหอบหายใจ ใจเต้นรัวและเย็นเฉียบไปทั้งร่าง แนนไม่กล้าหันกลับไปมองทางเดินที่ทอดยาวไปสู่ห้องน้ำนั้นอีกเลย
แนนนั่งนิ่งอยู่หน้าประตูสตูดิโอ หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอรู้เพียงว่าตัวเองหนีออกมาจากสิ่งที่ไม่ควรเจอ แต่สิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ เธอไม่กล้าคิดถึงมันให้ชัดเจน สักพักเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มชื่อบีตื่นขึ้นมา เพราะเสียงฝีเท้าของแนนที่วิ่งเข้ามา บีถามด้วยความงัวเงีย แต่แนนเพียงส่ายหน้าและบอกว่าเธอไม่สบาย ท่าทางซีดเผือดของแนนทำให้บีไม่กล้าซักไซ้อะไรเพิ่มเติม แนนกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงาน ทำทีเหมือนตั้งใจออกแบบงานต่อ แต่ในใจกลับสั่นไหวไม่หยุด เสียงเชือกนั่นยังดังก้องอยู่ในหัว คืนที่ควรจะเป็นแค่ค่ำคืนหนึ่งในการทำโปรเจกต์ มันกลับกลายเป็นบางสิ่งที่แปลก ผิดปกติ และน่ากลัวเกินจะอธิบาย รุ่งเช้า แนนตื่นมาพร้อมแววตาอิดโรย เธอรีบเดินออกจากอาคารทันทีที่แสงแรกของวันเริ่มส่องเข้ามา ไม่แม้แต่จะเหลียวกลับไปมองทางเดินสู่ห้องน้ำอีก ในคาบเรียนวันนั้น เพื่อนสนิทของแนน ชื่อฝน สังเกตเห็นว่าแนนดูไม่ปกติ จึงถามออกด้วยความเป็นห่วง แนนนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเล่าให้ฝนฟังถึงสิ่งที่เธอเจอเมื่อคืน ฝนฟังเงียบๆ ก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วพูดเบาๆว่า แกไม่เคยได้ยินเรื่องห้องน้ำหญิงชั้นสามหรอ แนนสั่นหัว เธอไม่เคยรู้เลยแม้แต่น้อย เมื่อหลายปีก่อน มีเด็กคณะเราผูกคอตายอยู่ในห้องน้ำหญิงชั้นนั้นแหละ ในห้องในสุดนั่นแหละ ฝนพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา จนแนนขนลุกซ่า ตั้งแต่นั้นมา คนก็เริ่มเล่ากันว่า ถ้าใครไปเข้าหลังเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงเหมือนเชือกเสียดกับเหล็ก เสียงฝีเท้า หรือไม่ก็เห็นเงาในกระจกตอนล้างมือ แนนนิ่งงัน หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัวในเหตุการณ์นั้น แต่เพราะความกลัวในสิ่งที่ตัวเองไปพบเจอ โดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มันเป็นห้องนั้น ฝนพูดต่อด้วยเสียงเครือๆว่า มีคนเคยบอกว่า ผีเด็กคนนั้นไม่รู้ตัวว่าตาย และยังคงเดินเข้าห้องน้ำในคืนนั้นอยู่ซ้ำๆตลอดมา แนนยกมือกุมขมับ ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนฉายชัดขึ้นอีกครั้งในความคิด เสียงเชือกที่ดังเหนือศีรษะ เงาเท้าที่เคลื่อนไหวอยู่ในห้องข้างๆ ความเงียบผิดปกติที่กดทับบรรยากาศทางห้องน้ำ เธอไม่อยากเชื่อ แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองได้ยิน ได้รู้สึก มันคือความจริง ความจริงที่น่ากลัว
คืนวันต่อมา แนนเลือกกลับหอทันทีหลังเลิกเรียน เธอไม่กล้าอยู่ทำโปรเจกต์ต่อถึงดึกเหมือนเคย ในใจยังเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของเชือกที่ดังอยู่ในห้องน้ำคืนนั้น แม้พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่เสียงลมหรือจินตนาการ แต่เธอรู้ดี เสียงนั้นจริงเกินกว่าจะหลอกตัวเองได้ วันเสาร์ฝนกับเพื่อนอีกสองสามคนมาเยี่ยมแนนที่หอ พวกเธอพยายามให้แนนผ่อนคลายด้วยการพูดคุยเรื่องทั่วไป แต่สุดท้ายบทสนทนาก็วกกลับไปที่เรื่องห้องน้ำชั้นสามอย่างเลี่ยงไม่ได้ คนที่ผูกคอตาย ชื่อพี่เมย์ฝนเริ่มเล่าด้วยสีหน้าเคร่งขรึม รุ่นพี่คณะเราเอง เป็นเด็กปีหนึ่ง ตอนนั้นน่ะ เห็นว่าเธอเรียนเก่ง แต่กดดันมาก พอช่วงสอบ เธอก็หายไป ไม่มีใครเจอ จนสุดท้ายมีคนมาเจอเธอในห้องน้ำหญิงชั้นสามนั่นแหละ บรรยากาศในห้องเงียบลงทันที เพื่อนแต่ละคนได้แต่ฟังเงียบๆ เขาบอกว่าพี่เมย์ใช้เชือกเส้นเล็กมาก ผูกคอกับท่อเหล็กด้านบน พอเจอศพนะ เชือกแทบขาดไปแล้ว แต่ร่างเธอก็แน่นนิ่งอยู่ตรงนั้น คงแกว่งตัวไปมาอยู่นานก่อนที่ใครจะมาเจอ ฝนพูดแผ่วลง น้ำเสียงแฝงไปด้วยความเศร้า แนนนั่งนิ่ง มือเย็นเฉียบโดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่นั้นมา เวลาคนไปเข้าหลังเที่ยงคืน คนที่โชคร้ายก็จะได้ยินเสียงเชือกเสียดกับเหล็ก เสียงฝีเท้าช้าๆ เหมือนใครเดินอยู่ในห้องข้างๆ หรือไม่ก็มีบางคนเห็นเงาผ่านช่องประตู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ แล้วทำไมไม่มีใครทำอะไรสักอย่าง เพื่อนอีกคนถามแผ่วๆ ฝนส่ายหน้าเบาๆ ตอนนั้นไม่มีใครกล้าทำพิธีอะไรเลย ทุกคนกลัวกันหมด อาจารย์ก็พยายามเงียบเรื่องนี้ไป เพียงแต่บอกให้นักศึกษาอย่าอยู่ดึก อย่าเข้าห้องน้ำนั้นคนเดียว แนนรู้สึกเหมือนร่างกายตัวเองหนักขึ้น เธอคิดถึงใบหน้าของหญิงสาวที่เธอไม่เคยเห็น คิดถึงวิญญาณที่อาจไม่รู้ตัว และยังคงผูกคอตัวเองซ้ำๆในห้องนั้นทุกค่ำคืน เพื่อนอีกคนพึมพำออกมาเบาๆว่า หรือไม่ก็เธอกำลังหาคนเข้ามาแทน แนนเงยหน้าขึ้นทันที แต่ไม่มีใครพูดอะไรต่อ
บรรยากาศในห้องกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง มีเพียงเสียงนาฬิกาเดิน และลมหายใจหนักๆของทุกคน แนนรู้แล้ว สิ่งที่เธอเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นบางอย่างที่รอคอย ใครสักคน และคืนนั้นมันคือเธอ หลังจากวันนั้น แม้จะหวาดกลัวแค่ไหน แนนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า โปรเจกต์สำคัญกำลังไล่หลังเธอเข้ามาทุกที เธอจึงต้องจำใจกลับไปที่สตูดิโอในคืนวันอาทิตย์ เพื่อทำงานให้เสร็จทันส่ง เธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่เข้าห้องน้ำหญิงชั้นสามอีกเด็ดขาด เกือบตีหนึ่ง แนนพยายามกลั้นปวดท้องอย่างเต็มที่ แต่ในที่สุดเธอก็ฝืนไม่ไหว ลุกออกจากโต๊ะ เดินออกจากสตูดิโออย่างลังเล เธอมุ่งหน้าลงบันไดไปยังห้องน้ำชั้นสอง แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่ามีป้ายแปะหน้าประตูว่า ปิดปรับปรุงขออภัยในความไม่สะดวก แนนยืนนิ่ง ใจเต้นแรง เธอมองขึ้นไปยังบันไดที่ทอดกลับขึ้นสู่ชั้นสาม ก่อนจะเม้มปากแน่น ในใจปฏิเสธเสียงในหัวตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สุดท้ายขาทั้งสองข้างของเธอก็พาเธอเดินขึ้นไปโดยอัตโนมัติ ห้องน้ำหญิงชั้นสามอยู่ข้างหน้า ประตูเปิดแง้มไว้เช่นเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน แนนก้าวเข้าไป กลิ่นอับของไม้เก่าและกลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำตลบอบอวน ราวกับไม่เคยมีใครเปิดประตูนี้นานนับเดือน ทั้งที่เมื่อสามคืนก่อน เธอยังเพิ่งหนีออกมาจากที่นี่ เธอเลือกเข้าห้องน้ำห้องที่สองแทนที่จะไปถึงห้องในสุด หวังเพียงว่านั่นอาจช่วยให้รู้สึกปลอดภัยขึ้นบ้าง แนนทำธุระอย่างรวดเร็ว พยายามไม่ฟัง ไม่มอง ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น แต่เมื่อเธอเตรียมตัวจะออกจากห้องน้ำ ทุกอย่างกลับเงียบจนผิดปกติ เงียบเสียจน จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจนเกินไป เธอเดินไปที่อ่างล้างมือ มือสั่นขณะที่เปิดก๊อกน้ำ เธอบอกตัวเองว่าอีกไม่กี่วินาที ทุกอย่างจะจบ เธอจะได้ออกจากห้องน้ำนี้ แต่แล้ว แกรก เสียงประตูห้องน้ำข้างหลังเธอ ปิดลงอย่างช้าๆ แนนยืนนิ่ง ตัวแข็งทื่อ ลมหายใจติดขัด เธอเห็นทุกอย่างในกระจกตรงหน้า เงาห้องน้ำหลังเธอในกระจก เงาเลือนรางของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ เสียงฝีเท้าเปล่า ช้าๆ และเบา เหมือนใครบางคนกำลังก้าวออกมาจากห้องที่เพิ่งปิดตัวลง เงาเลื่อนผ่านกระจกอย่างช้าๆ จากด้านขวาไปด้านซ้ายของเธอ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเชือกเสียดกับเหล็ก แต่ครั้งนี้ดังใกล้เสียจนเหมือนอยู่เหนือหัวของเธอโดยตรง แนนเบิกตากว้าง น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เธอกัดฟันแน่นก่อนจะก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ แต่ในจังหวะที่เธอจะหันตัวกลับไป เสียงบางอย่างดังกระซิบแผ่วเบาข้างหู อย่าไป แนนกรีดร้องสุดเสียงก่อนจะวิ่งพรวดออกจากห้องน้ำอย่างเสียสติ เธอวิ่งไปตามทางเดินสะบัดทุกอย่างที่อยู่ข้างหลังโดยไม่คิดหันกลับไปมอง และในขณะที่เธอวิ่งผ่านบันไดหนีไฟ เสียงเชือกเสียดกับเหล็กยังคงดังตามหลังมา เหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังก้าวตามเธอมาทุกฝีก้าว แนนฟื้นขึ้นมาบนเตียงในห้องพยาบาลของคณะ เธอถูกเพื่อนสนิทและอาจารย์เวรกลางคืนช่วยไว้ หลังจากพวกเขาพบเธอนอนหมดสติอยู่หน้าบันไดหนีไฟ ใกล้ห้องน้ำหญิงชั้นสาม เมื่อแนนตื่นขึ้นมา ภาพทุกอย่างยังคงตามหลอกหลอนเธอ เธอไม่กล้าพูดอะไรออกมา นอกจากน้ำตาที่ไหลเงียบๆ เพื่อนสนิทอย่างฝนคอยดูแลอยู่ข้างๆ โดยไม่ซักถามอะไรในคืนนั้น วันรุ่งขึ้น ฝนพาแนนไปทำบุญที่วัดใกล้มหาวิทยาลัย พวกเธอถวายสังฆทานและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณพี่เมย์ตามที่หลวงพี่แนะนำ แม้หลังจากนั้นอาการของแนนจะดีขึ้น แต่เสียงในหัว เสียงเชือกยังไม่เคยเงียบลงเลย ฝนกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งจึงช่วยกันเตรียมการเล็กๆ พวกเขาตัดสินใจทำพิธีง่ายๆ หน้าห้องน้ำหญิงชั้นสามในเช้ามืดวันหนึ่ง ก่อนแสงแรกจะขึ้น เพื่อส่งวิญญาณพี่เมย์ไปสู่ที่ที่ควรจะอยู่ แนน วางดอกไม้ จุดธูปและกระซิบขอขมาเบาๆ ตรงหน้าประตูห้องน้ำ บอกให้วิญญาณพี่เมย์รู้ว่า ทุกอย่างจบแล้ว ไม่มีใครถือโทษ ไม่มีใครโกรธ ไม่มีใครหลงลืมเธออีกต่อไป ขณะธูปมอดลง กลิ่นอับของห้องน้ำดูเจือจางลงอย่างน่าประหลาด บรรยากาศรอบตัว นิ่งสงบ เงียบวังเวง แต่ไม่กดดันเหมือนก่อนหน้า ทุกคนเฝ้ามองเงียบๆ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ในใจแนน เธอรู้สึกได้ว่า พี่เมย์รับรู้แล้วจริงๆ จากวันนั้น เสียงเชือกไม่เคยดังขึ้นในห้องน้ำหญิงชั้นสาม ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครพบเห็นเงา หรือเสียงฝีเท้าแปลกๆอีกต่อไป แต่กระนั้นก็ตาม ทุกครั้งที่แนนเดินผ่านหน้าประตูห้องน้ำหญิงชั้นสาม เธอก็ยังอดไม่ได้ที่จะชะงักและฟังเสียงรอบตัวอย่างเงียบงัน และในบางวัน เธอก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่า เธอกำลังถูกมองจากใครบางคนที่อยู่ด้านในหรือเปล่า